ค่ะเรามาที่เรื่องของตลกคนนี้บ้างดีกว่านะคะกับแอนนาชวนชื่นนั่นเองนะคะต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าคนที่เป็นตลกเนี่ยจะต้องมีความสนุกสนานเฮฮาตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยเขาก็มีบางมุมที่ตลกไม่ออกเหมือนกันนะคะ คงจะมีหลายครั้งที่คุณต้องหลุดขำค่ะเมื่อได้ดูการแสดงของผู้ชายอารมณ์ดีที่ชื่อว่าแอนนาชวนชื่นหรืออเนกอินทจันทร์ค่ะนักแสดงตลกเจ้าของมุกภาษาไหหลำอย่างเช่นถูกต้องก็เป็นถั่วต้วมและน้ำส้มก็เป็นน้ำส้วมอะไรแบบนี้นะคะกับภาพที่เราชินตาเนี่ยคือพี่แอนนาเนี่ยเขาสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ความสุขให้คุณผู้ชมแต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ยชายอารมณ์ดีคนนี้ก็ต้องประสบกับเหตุการณ์เลวร้ายของชีวิตที่เรียกว่าตลกไม่ออกค่ะเพราะว่าได้สูญเสียคนอันเป็นที่รักอย่างคุณพ่อและคุณแม่ในเวลาอันไล่เลี่ยกันค่ะ
ไข่เป้งครับนะ
วันนี้กูมาลีกูมาลี
มึงจะมาหาเรื่องกับกูอีกใช่ไหม
กูกูไม่หาเรื่อง
แน่นะ
อ่า
คุณแม่ตาย สิบ ยี่สิบเจ็ด ตุลาก็เลยลางานก็ออกกลับมาหาหาแม่ทำบุญมา มาทำบุญทำมาให้ครบเจ็ดวันเสร็จแล้วก็กลับไป อีกเดือนหนึ่งยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา พ่อเสียอีกแต่แม่น่ะเราทำใจไว้ได้เยอะแล้วว่าแม่เขามีโรคประจำตัวเยอะมากแล้วมาพ่อเนี่ยเกิดอุบัติเหตุโดนรถชน เป็นอะไรที่เสียใจมากหน้าเวทีเราก็ไปเรียกเสียงฮาเราก็ไปเล่นตลกธรรมดาพอเข้าหลังเวที ทั้งพ่อทั้งแม่พังผูน้ำตาไหลตลอด
กู้สภาพจิตใจตอนนั้นแล้วกลับคืนมายังไงบ้างพี่แอนนา
โอ้ใช้พ่อกับแม่เนี่ยใช้เวลาเป็นหลายปีมากเราต้องแยกแยะออกในเวลาทำงาน ต้องตัดถึงเราจะตัด ไม่ขาดตลอดชีวิตแต่ณชั่วโมงที่เราทำงานเราต้องตัดให้ขาด
เชื่อว่าฟ้าหลังฝนยังคงสดใสเสมอค่ะ True Inside ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่แอนนาสู้ต่อไปนะคะ รวมถึงเป็นกำลังใจให้สร้างผลงานดีๆออกมาให้แฟนๆได้ชมกันเยอะๆนะคะ
จ๊อบจริงๆแล้วพี่จ๊อบเขาจะเป็นแบบนี้ พูดตรงๆนะตั้งแต่เอมมี่
อืม
นี่แหละค่ะมืออาชีพเนาะเบื้องหลังเรามีความรู้สึกเสียใจยังไงนะพออยู่เบื้องหน้านะเราต้องรีบห้า
ค่ะ อืม
สี่ สาม สองปุ๊บต้องแบบยิ้มทันที
อืมทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากจริงๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ